มาตรวจสอบภาพของการลงทุนนะครับ ใครที่ลงทุนในฝั่งของทองคำต้องบอกว่าช่วงนี้อาจจะยิบออกได้ครับ หลังจากเมื่อวานปรับขึ้นมาแล้ว วันนี้ก็ปรับขึ้นมาต่อนะครับ ขึ้นไป test ที่บริเวณใกล้ๆ 1,100 กับอีก 98 เหรียญเรียกว่าใกล้ 1,200 เหรียญเข้ามาทุกทีครับค่ำคืนนี้นะฮะภาพจะขึ้นต่อเป็นภาพเชิงบวกได้หรือไม่วันนี้พูดคุยครับกับคุณณัฐฑี จุฑาวรากุลจาก Classic Gold Futures ครับคุณณัฐสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับคุณนัทมาพร้อมกับข่าวดีนะฮะเห็นจะ test ใกล้ๆ 1,200 เหรียญแล้วนะครับคำแนะนำช่วงนี้สำหรับนักลงทุนแนะนำยังไงดีครับ
ค่ะก็สำหรับราคาทองคำนะคะหลังจากที่จะเห็นได้ว่าในช่วงก่อนหน้านี้เคลื่อนไหวในกรอบไซด์เวย์นะคะ 1,181 เหรียญจนถึง 1,193 เหรียญดอลลาร์นะคะแต่ว่าในช่วงเย็นวันนี้นะคะหลังจากที่ราคาทองคำสามารถทะลุผ่านแนวต้านบริเวณ
ครับ
1,192 เหรียญขึ้นมาได้นะคะจะเห็นได้ว่าก็ดีดตัวขึ้นมาทั้งแรงนะคะแล้วก็ขึ้นมาทดสอบต้านถัดไปที่ระดับ 1,204 เหรียญนะคะซึ่งณปัจจุบันราคาทองคำก็สามารถยืนอยู่ในระดับ
ครับ
1,200 เหรียญได้นะคะตรงนี้ก็ถือว่าเป็นลักษณะที่ดีนะคะแล้วก็ถือว่าราคาทองคำสามารถเบรกกรอบ 1,192 เหรียญก็เลยทำให้ราคาทองคำดีดตัวขึ้นต่อนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะก็ต้องระวังบริเวณแนวต้านนะคะเพราะว่าการที่ราคาทองคำดีดตัวขึ้นมาได้นะคะต้องบอกว่าถึงแม้ว่า
ครับ
ระยะสั้นจะมีลักษณะที่เป็น sideway up มากขึ้นนะคะแต่ว่า
ครับ
ภาพในระยะกลางราคาทองคำยังถือว่าเป็นทิศทางขาลงอยู่นะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ระวังแรงขายแล้วก็ประกอบกับปัจจัยต่างๆที่ยังคงต้องติดตามนะคะไม่ว่าจะเป็นตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐนะคะอย่างค่ำคืนนี้นะคะก็จะมีตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐดัชนีราคาผู้ผลิตนะคะแล้วก็ดัชนีตลาดที่อยู่อาศัยเดือนพฤศจิกายนก็ต้องติดตามดูว่าตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐจะออกมาดีหรือแย่กว่าที่คาดนะคะเพราะว่า
ครับ ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยช่วงนี้ปัจจัยที่เข้ามากดดันราคาทองคำจะเป็นการแข็งค่าของค่าเงิน US ดอลลาร์ที่ยังคงแข็งค่าอย่างต่อเนื่องนะคะเพียงแต่ว่า อาจจะมี demand เข้ามาตลาด physical ตลาด spot นะคะแล้วก็รวมถึงตัวกองทุน SPDR ที่เราคงจะต้องติดตามกันนะคะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยถือว่ามีสถานะการขายออกมาอย่างต่อเนื่องนะคะแต่ว่าเมื่อวานนี้เริ่มมีสถานะกลับมาซื้อนะคะ 2.39 ตันก็ถือว่าเป็น
ครับ
สัญญาณที่ดีเลยนะคะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยปริมาณการเข้ามาซื้อยังถือว่าน้อยอยู่ถ้าเทียบกับปริมาณการขายที่ขายออกมาในช่วงก่อนหน้านี้นะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นอย่างหนึ่งที่นักลงทุนทองคำอาจจะต้องติดตามนะคะเพราะฉะนั้นแนะนำสำหรับค่ำคืนนี้นะคะแนวต้านอยู่ที่
ครับ
1,200 เหรียญ US ดอลลาร์นะคะแล้วก็
ครับ
1,210 เหรียญส่วนแนวรับนะคะ 1,192 เหรียญแล้วก็ 1,183 เหรียญ US ดอลลาร์ค่ะ
ครับถ้าสมมุติว่าคนที่มีสถานะตอนนี้นะฮะคันไม้คันมืออยากจะเปิดลองเหลือเกินแนะนำไหมครับ 1,100 1,200 เหรียญแล้วครับ
ค่ะสำหรับบริเวณนี้นะยังถือว่ายังไม่แนะนำให้เปิด long position ช่วงนี้ก็อาจจะเป็นช่วงสำหรับนักลงทุนที่รอดูนะคะถ้าเกิดว่านักลงทุนอยากจะเข้ามาเปิด
ครับ
long นะคะก็แนะนำดูว่าถ้าราคาทองคำมีการย่อตัวลงมาเกือบโซนแนวรับนะ 1,183 บริเวณนั้นไม่หลุดนะคะเข้ามาเปิด long บริเวณนั้นนะคะ
ครับ
ก็ถือว่า 1,180 อาจจะเป็นแนวรับในตอนนี้นะที่ถือว่าก่อนหน้านี้เป็นแนวต้านนะคะแล้วตอนนี้ถือว่าบริเวณโซนใกล้ๆ 1,180 เป็นโซนปลอดภัยที่อาจจะถ้าไม่หลุดลงไปนะคะก็เข้ามาเปิด long เล่นสั้นๆบริเวณนั้นมากกว่าค่ะ
ครับผมได้ครับวันนี้ขอบคุณคุณนัทนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
กับคุณณัฐธี จุฑาวรากุลนะครับจาก Classic Gold Future คือถ้ามองภาพทองคำตอนนี้เรียกว่าสัญญาณเนี่ยนะฮะเป็นสัญญาณบวกมากขึ้นแต่ว่าการ sideway ตรงนี้ต้องระวังด้วยบริเวณ 1,204 เหรียญ 1,200 กับอีก 10 เหรียญซึ่งเป็นแนวต้านที่คุณณัฐให้ไว้เมื่อสักครู่นี้นะฮะถ้าสมมุติว่าขึ้นไป test แล้วอาจจะเห็นแรง take profit แรงขายทำกำไรออกมาต้องจับตาดูกันว่ายืนอยู่เหนือ 1,200 เหรียญได้หรือไม่ขณะที่แนวรับข้างล่างนะครับใครที่รอเปิดสถานะฝั่ง long อยู่ถ้าเล่นในฝั่งของตัวของ future และหรือว่ารอซื้อทองคำกันอยู่นะครับบริเวณ 1,100 กับอีก 80 เหรียญ 1,184 เหรียญตรงนี้น่าสนใจครับถ้าสมมุติว่าไม่หลุดบริเวณนี้ก็ยังสามารถที่จะเข้าสะสมได้นะครับสำหรับใครที่รอซื้อทองคำอยู่หรือว่ารอเปิดสถานะฝั่ง long อยู่แล้วก็รอลุ้นอีกครั้งหนึ่งนะฮะว่าจะมีการดีดตัวขึ้นมากลับมาที่บริเวณ 1,000 กับอีก 200 เหรียญได้หรือไม่ตอนนี้ต้องบอกว่าอยู่ในจุดวัดใจบริเวณ 1,000 กับอีก 200 เหรียญนะฮะต้องรอดูว่าทองคำนั้นจะปรับตัวขึ้นได้ต่อหรือเปล่านะครับ